The Voice สองพันยี่สิบสี่ กับการ Battle ในสัปดาห์สุดท้าย
วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ผู้คนมากมายความตายยายเลือกเอาเธอ
ดีฟมากเลยครับ น้องสองคนพาพี่ดิ่งลงลึกมาก
ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้รัก the first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลงลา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 
ความรู้สึกผมเหมือนเป็นแป้งที่โดนพวกเขาแบบนวดนวดอยู่ตลอดเวลา
Never enough, never, never, never enough, never, never enough for me, for me, for me.
Battle มันต้องแบบนี้
และสิทธิ์สุดท้ายในการ steal ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด